ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับก็เจอกับผมเอกสายหมุนเช่นเคยนะครับสำหรับเย็นวันศุกร์วันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นขอฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็มากับ เจ้า Devil ห้าศูนย์ห้า นะครับของพี่สำเริงนะครับที่ test อาการหางแล้วนะครับแล้วก็ เช็คชุด head ชุดอะไรหมดแล้ว ก็คือสรุปนะครับ ไอตัวเนี้ย นะครับเริ่มเริ่มจะถอยออกแล้วนะครับ นะครับผมก็เลยถอด น็อตตรง spindle ออกมานะครับแล้วก็ ใส่น้ำยากันคายเพิ่มไปอีกนะครับ เพื่อที่จะกันเหนียวทั้งสองตัวเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาหมดเลย นะครับคราวนี้ก็เดี๋ยวมาดูอาการบินกันเลยนะครับว่ามันจะนิ่งสักแค่ไหนนะครับ นะครับก็เริ่มกันเลยนะครับก็ออกจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่า พระอาทิตย์อยู่ทางฝั่งทางด้านนู้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรพอมองเห็นอยู่นะครับ อันนี้ผมไม่จะไม่อธิบายอะไรนะเพราะว่าลูกค้า รู้แล้วว่าสวิตช์ตัวไหนใช้ทำอะไรนะครับ ผมจะแค่ทดสอบในส่วนของการขึ้นบินแล้วก็เช็คอาการสั่นเท่านั้นนะครับ รอสัญญาณ จี พี เอส นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมย้ายกล้องหน่อยก็ดีนะครับ มันจะได้ไม่ย้อนแสง ตอนนี้ยังส้มกระพริบอยู่นะครับ อ่ะเขียวแล้วนะฮะ มันก็ยังมีอาการสั่น ของหางอยู่นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวอาจจะต้องไปลดเกณฑ์ลงแต่ถามว่าอ่าบินได้ไหม ก็พอบินได้นะครับ ถามว่าบินได้ไหมก็พอบินได้นะครับ โอ้โห แต่ชุดเมนโรเตอร์ก็โอเคผ่านนะครับ ก็ยังมีการสั่นตรงชุดหางอยู่นะฮะ เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลองไปปรับเกณฑ์หางให้มันลดลงนะฮะ แล้วก็ จะทดสอบตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะครับ สายพานก็ไม่ตึงไม่หย่อนนะครับ ขออีกรอบนึงนะครับ ผมขออีกรอบนึง นะครับ เหมือนว่าใบพัดมันจะ หลวมๆนิดนึงนะครับ ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าหางมันมีอาการ สั่นๆนะครับ หางมันยังกระดุกกระดิกอยู่นะฮะ แต่ในเรื่องของเมโลเตอร์เนี่ยก็คือ ก็คือถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าหางมันยังสั่นอยู่ เดี๋ยวต้องแก้ไขอีกทีนะครับ การบินครั้งนี้ถือว่ายังไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะในส่วนของเฮดเนี่ยโอเคผ่านแล้ว แต่ว่าชุดหางเนี่ย มันอาจจะ มีการคดหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ เมื่อกี้ผมเอามือไปโยกชุดหางดูก็ มันก็มีการคอนนิดนึงนะ เหมือนลูกค้าไปบิน หางกระแทกพื้นมานะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่ามันคอนคอนยังไงนะฮะ แต่ก็บินได้ปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับยังมีอาการคอนอย่างนี้อยู่นิดนึงนะครับ เนี่ยครับ คืออาจจะต้องขันตรงเนี้ยอาจน้ำยากันคายเพิ่มไปอีกนะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็ในส่วนของใบพัดเนี่ยครับหลวม ผมรู้สึกนะว่าใบพัดอันเนี้ย มันไม่ค่อย ยืดหยุ่นเท่าไหร่ มันเป็นคาร์บอนนะครับเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวผมจะลองปั่นรอบดูนะ ว่า มันเกิดการคดงอหรือเปล่า ก็ไม่มีนะ ผมว่ามันน่าจะต้องต้องรื้อชุดใหญ่นะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงก็ไว้ไว้ชมในคลิปหน้านะครับ ครับก็ อ่าจริงๆแล้วลำนี้ก็บินได้ปกติแล้วนะครับ แต่ก็คือ มันก็ยัง บินได้ไม่ถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตรงช่วงหางเนี่ยมันมีการ ยึกๆๆนิดนึง ดูแล้วมันน่าจะเป็นในเรื่อง mechanic ของหางนะครับ นะครับผมผมเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งแก้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ อืม ครับ แล้วก็อีกปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ที่ที่ผมเจอนะครับ ตรง ตรงตรงแกน tail หางนะครับ มันก็จะ คือดึงดึงเข้าดึงเนี่ยอย่างนี้ได้นะครับ นิดนึง คืออาจจะต้องย้ำไอ้ตัวหนอนตัวนี้นะครับ ผมว่าเนี่ย นะครับ บางที พอใบหางมันไปตีดินเข้านะครับ มันก็เกิดการสะสะเทือน สั่นสะเทือนนะครับ สะท้านเข้าไปตรงพวกข้างในชุด ชุดหาง อาจจะทำให้ตัวหนอนมันคลายออกมาปุ๊บนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปเช็ค แล้วก็เดี๋ยวคอยชมในคลิปหน้านะครับ ในเช้าวันเสาร์ นะครับ ในเช้าวันเสาร์ นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ หรือกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในเช้าวันเสาร์นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มี ห้าศูนย์ห้า กล่อง K-bar แล้วก็ Schweizer กล่อง K-bar ด้วยนะครับ ทั้งหมด สาม ลำ นะครับ ก็สวัสดีครับ